ก็คือบ้านหนูเอง สวัสดีค่ะ พื้นหลังที่คุ้นเคย ใช่ เธอคิดถึงไหม ฉันคิดถึงนะ ก็เลยแบบว่าแวะมาไลฟ์เบาๆ แต่ว่าแสงในห้องมัน มันไม่ค่อยสว่างเลยอะหนูไม่มีโคมไฟอะได้แหละเนาะ หรือว่าเราหาฟิลเตอร์ที่มันดูจะสว่างกว่านี้ สวัสดีค่ะพี่สวัสดีครับ พี่ออมมาทันหรือเปล่า มาทันสิ พี่ออมเพิ่งไลฟ์มาประมาณสองสามนาที โอ้ย อันนี้ไม่ได้ พี่ขอหาฟิลเตอร์แป๊บหนึ่ง <laughs> ทำไมแต่ละฟิลเตอร์มันดูแบบนอนน้อยอะ อันนี้ดอกลีลาวดีหรือเปล่า สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้แหละ ชอบอันนี้ที่สุด <laughs> เพราะว่าวันนี้แสงในห้องมันไม่สวยเลยทุกคน คือหน้าสดวันนี้มันก็ไม่เลิศนะ ขอบคุณสำหรับ